สวัสดีค่ะณภัทรบุญเพชรผู้จัดการสหกรณ์นิคมท่ายางจำกัดค่ะ สหกรณ์นิคมท่ายางจำกัดนะคะปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 1,872 คนค่ะมีทุนดำเนินงานอยู่160 ล้านบาทค่ะ ในส่วนของสหกรณ์นิคมท่ายางจำกัดนะคะเรา มีการส่งเสริมในส่วนของสมาชิกเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแล้วก็ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์ทำธุรกิจหลาย ๆ ด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมด้านสินเชื่อนะคะธุรกิจของเรื่องเงินรับฝากการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายการส่งเสริมอาชีพนะคะแล้วก็ ในเรื่องของธุรกิจแปรรูปนะคะซึ่งตรงในส่วนของธุรกิจแปรรูปเนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตให้สมาชิกได้ในส่วนของการส่งเสริมอาชีพนะคะในสหกรณ์ได้มีส่วนในเรื่องส่งเสริมอาชีพสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องของโคขุนเริ่มตั้งแต่คนต้นน้ำค่ะสหกรณ์ส่งเสริมอาชีพตั้งแต่ให้สมาชิกเนี่ยเอาทุนนะคะไปซื้อโคแม่พันธุ์นะคะเพื่อเลี้ยงโคแม่พันธุ์เพื่อจะได้โคต้นน้ำนะคะมาเลี้ยงเป็นโคขุนให้สมาชิกซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้สมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยซากโคขุนที่สมาชิกมาเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างมีราคาแพงสหกรณ์เองก็เลยส่งเสริมสมาชิกในการเลี้ยงโคแม่พันธุ์นะคะเพื่อให้ได้โคขุนที่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้แล้วก็มีราคาถูกแล้วก็เป็นไปตามความต้องการของตลาดค่ะแล้วก็ในส่วนของกลางน้ำเนี่ยนะคะสหกรณ์ก็มีคอกโคขุนนะคะ คอกแบบรวมไว้ให้สมาชิกที่เลี้ยงโคขุนแล้วก็มีในส่วนของทุนให้สมาชิกไปซื้อโคกลางน้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของสหกรณ์เองเนี่ยมีการแปรรูปอาหารนะคะเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้สมาชิกซึ่งตรงนี้เนี่ยในโค1ตัวเนี่ยนะคะในการที่กินอาหารโคขุนของสหกรณ์เนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ตัวละ 1,000 บาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากเลี้ยงโคต้นน้ำแล้วเนี่ยในส่วนของปลายน้ำสหกรณ์ได้หาตลาดนะคะซึ่งบอกนิดนึงว่าในส่วนของคอกโครวมของสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์ไปขอเป็นสถานกักกันสัตว์นะคะแล้วก็เป็น คอกโคขุนที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงนะคะเพราะฉะนั้นวัวของสหกรณ์เนี่ยโคขุนของสมาชิกสหกรณ์ที่เลี้ยงในคอกรวมเนี่ยค่ะ ก็จะไปสู่ตลาดที่เป็นตลาดของโคปลอดสารนะคะซึ่งส่วนใหญ่พ่อค้าที่มาซื้อนะคะก็จะไปส่งพวก modern trade นะคะส่งพวกตลาดพรีเมียมนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นปลายทางที่สหกรณ์ดูแลในสมาชิกนะคะแล้วก็ในเรื่องของโคขุนแล้วเนี่ยสมาชิกในส่วนของสมาชิกสหกรณ์เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของอาชีพอื่นๆนะคะนอกจากโคขุนไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมของกลุ่มอาชีพสมาชิกที่ปลูกเผือกนะคะสหกรณ์เองก็ให้ทุนสมาชิกไปในการซื้อเผือกนะคะซื้อ ก้าเผือกนะคะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็ในส่วนของสมาชิกที่ทำอาชีพการเกษตรต่างๆก็มีต้นทุนให้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสหกรณ์ได้ซื้อเครื่องผสมปุ๋ยนะคะ แบบอัตโนมัติมาเพื่อรองรับนะคะ ปุ๋ยสั่งตัดของสมาชิกซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยสหกรณ์ทำปุ๋ยสั่งตัดแล้วก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดีนะคะ สามารถลดต้นทุนการผลิตให้สมาชิกได้กระสอบละ150 บาทถึง200 บาทต่อกระสอบนะคะแล้วก็อัตราผลผลิตของสมาชิกเนี่ยเพิ่มขึ้น 20-40% นะคะต่อไร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สหกรณ์ก็เลยสั่งเครื่องผสมปุ๋ยอัตโนมัติซึ่งสามารถผลิตได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ320 กระสอบต่อวันเพื่อไว้รองรับความต้องการของสมาชิกนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกค่อนข้างดีนะคะนอกจากเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดเรื่องของการส่งเสริมอาชีพแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากสมาชิกที่มีอาชีพอื่นเช่นเลี้ยงหมูก็มีในส่วนของเรื่องเงินทุนเรื่องของการส่งเสริมอาชีพอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งสหกรณ์ก็จะมีเงินตรงนี้รองรับไม่ว่าสหกรณ์สมาชิกเนี่ย จะประกอบอาชีพอะไรเนี่ยสหกรณ์จะให้สมาชิกเนี่ยรวมกลุ่มกันมานะคะเพื่อจัดกลุ่มนะคะเป็นการส่งเสริมอาชีพของสมาชิกเป็นแบบกลุ่มนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ ผักปลอดภัยวิถีอินทรีย์นะคะในส่วนของสหกรณ์เองก็ส่งเสริมสมาชิกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในส่วนของผักปลอดภัย วิถีอินทรีย์เนี่ยในส่วนของสหกรณ์เองเนี่ยจะมีแปลงนะคะจะมีแปลงรวมซึ่งในแปลงรวมเนี่ยสหกรณ์ได้ขอใช้พื้นที่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะเป็นศูนย์สาธิตนะคะเป็นศูนย์สาธิตเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเพื่อให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์หรือแม้แต่เกษตรกรในพื้นที่หรือคนที่ต้องการมาดูเนี่ยนะคะเป็นศูนย์สาธิตนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้สมาชิกเข้ามาดูนะคะแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีสำนักงานพัฒนาที่ดินศูนย์วิจัยการเกษตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเข้ามาส่งเสริมอาชีพเข้ามาอบรมให้ความรู้กับสมาชิกนะคะ ในส่วนของสหกรณ์นะคะก็มีเรื่องในเรื่องของสวัสดิการให้กับสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่เกิดยันตายเลยนะคะตั้งแต่เริ่มเกิดนะคะสหกรณ์เองก็จะมีเรื่องของเงินรับฝันให้กับสมาชิกสหกรณ์นะคะแล้วก็เมื่อเจ็บป่วยสหกรณ์เองก็จะมีเรื่องของทุนค่ารักษาพยาบาลให้กับสมาชิกนะคะเมื่อสมาชิกนะคะมีงาน บวชงานแต่งงานนะคะสหกรณ์ก็จะมีเงินสวัสดิการในเรื่องของร่วมของงานมงคลต่างๆนะคะแล้วก็เมื่อสมาชิกเสียชีวิตเองเนี่ยสหกรณ์เองก็จะมีเรื่องของเงินสวัสดิการนะคะเป็นร่วมสมทบในเงินในจัดการศพให้สมาชิกศพละ 10,000 บาทนะคะในส่วนของสมาชิกสหกรณ์
ก็
ใช้ปุ๋ยซังตาปุ๋ยซังตา
ใช้ปุ๋ย จ้ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดี
ปุ๋ยอะไรบอกนะปุ๋ยอะไรปุ๋ยซังตัด
จน นั่นแหละแล้วก็ลูกบ้านก็มาใช้ด้วยเลยว่ะเริ่มใช้เลยเพราะเราใช้ดีอะนะนี่ยังไม่ได้ใช้เลยแม้แต่ทีเดียวไอ้เขียวๆนู่นก็ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะเพราะว่า ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนมันมี
โอ้
นั่นแหละ
ยังมีอยู่ในดินยังรักษาดินดีใช่ไหมดินดี
นั่นแหละ นั่นแหละ
ยังเขียวอยู่นะ แล้วมันถูกมันลดต้นทุนได้ไหมป้า
ดีลดต้นทุนด้วยแหละแต่คนต้องเคยใช้นะถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้อะ ว่าเมื่อหน้าที่แล้วของเราไม่ได้เขียวพันนี้เพราะหน้านี้เราก็ต้องสังเกตด้วย
เลยจะต้นทุนนี่แหละ
ขอให้สหกรณ์ดูแลสมาชิกอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็จะใช้ปุ๋ยสหกรณ์ตลอดไป
โอ้ นะก็
ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์มาประมาณ20 ปี ก็ที่อาชีพหลักๆที่แรกก็ทำนา พอเสร็จจากทำนาแล้วก็ไม่มีงานตัวอื่นก็หันมาเลี้ยงโคขุน เมื่อก่อนที่เลี้ยงโคขุนก็ ซื้ออาหาร สหกรณ์ยังไม่มีการทำผสมอาหารการผลิตอาหารก็ซื้ออาหารข้างนอก ก็รู้สึกว่า อาหารมันแพงแล้วประโยชน์ของอาหารนี่น้อย ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น ต่อมาสหกรณ์ได้ผลิตอาหารโคขุนขึ้นมา ก็พอมาใช้ตัวนี้แล้ว ต้นทุนจาก สมมติว่า ต้นทุนเลี้ยงตัวละหมื่น สมมตินะต้นทุนค่าอาหารตัวละหมื่นของสหกรณ์ก็จะลดได้ประมาณจะเหลือ 9,000 เหลือ 8,000 ถึง 9,000 ประมาณนั้น ทำให้เรามีรายได้ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก จากที่รายได้เมื่อก่อนที่เลี้ยงโคขุนนะเราน้อย จากคอกเล็กๆผมก็สามารถต่อให้เป็นคอก โรงเรือนใหญ่ๆได้แล้วก็เพิ่มโคขุนจาก10ตัวเป็น20ตัว30ตัวได้เลย เพราะว่าตัวนี้แหละ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทางสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการประธานรองกรรมการทุกคนนะที่ช่วยเหลือสมาชิกทุกๆคนรวมทั้งผมนี้ด้วย ทำให้สมาชิกทุกๆคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นขอให้สหกรณ์คงไว้ซึ่งการ ให้ลดดูแลสมาชิกลดต้นทุนของสมาชิกในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคขุนเรื่อง เรื่องผักปลอดภัยเรื่อง ที่ผมเน้นอีกอย่างหนึ่งคือว่าปุ๋ยสั่งตัด เพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะจริงๆผมเองก็ใช้อยู่ ลดต้นทุนไม่ลดต้นทุนอย่างเดียวเพิ่มผลผลิตให้เราด้วย ไอ้ตัวนี้เยี่ยมมากทั้ง ปุ๋ยสั่งตัดแล้วก็อาหารโคคุณเนี่ยสุดยอดมากขอให้สหกรณ์รักษาไอ้ตัวนี้ไว้ให้ตลอดและขอให้เจริญต่อๆไปเรื่อยๆ